สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดินที่ YouTube ช่อง Pacharapapon นะครับ แม่เบี้ยกลับมารอบนี้เป็นการกลับมาในรอบ สามสิบ ปี คือมันแบบยาวนานมากเลยนะ ปกติละครนี่ก็ประมาณ สิบ สิบ กว่าปีเนอะ อันนี้ สามสิบ ปีอะ ละครเป็นเวอร์ชั่นละครช่องเจ็ดเนี่ยเมื่อปี สามสี่ นะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ปี หกสี่ โอ้ ในรอบ สิบ ปี ซึ่งตอนนี้ช่องเจ็ดปล่อยตัวอย่างออกมา สี่ เวอร์ชัน และดินชอบฉากนี้ คุณผู้ชมอย่าพลาดเลยนะ เมขลา คือมีงูที่คอยช่วยเหลือดูแล ถูกจับมัดแล้วก็นั่งยางเผาสดแบบนี้เนี่ย มันน่าลุ้นว่างูผีหรืองูเจ้าที่ที่พูดถึงเนี่ยจะเข้ามาช่วยยังไง ตัวเมขลานางเอกไม่ได้เป็นงูนะ ไม่เหมือนเจ้าแม่นาคีที่นางเอกเนี่ยเป็นพญานาค อันนี้เขาเป็นคน เป็นผู้หญิงคนนึงแหละ แต่มีความลึกลับ แล้วมี story ที่มันเชื่อมโยงกับงู แต่แยกกัน งูที่เป็นเหมือนงูเจ้าที่เป็นงูผี เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกตอนละครออกอากาศนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องงู เนี่ยฉากเนี้ยน่าติดตาม แล้ว สี่ เวอร์ชันที่ปล่อยออกมา คุณผู้ชมได้ดูหรือยัง ถ้ายังดูไม่ครบนะ เดี๋ยวพอจบ จากคลิปนี้ก็กดไปดูเดี๋ยวดินแปะลิงก์ช่วยแปะลิงก์โปรโมทไว้ด้านล่างเลย ดินชอบเนี่ยภาพเนี้ยมันเป็นมุมมองนี่เป็นเวอร์ชันหนึ่งเลยนะ เป็นแบบมุมมองแทนสายตาของงูเวลาเลื้อยไปแล้วมันมีเสียงอะแบบ เนี่ยเออเป็นสายตาของงูเออดินชอบมาก แล้วมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยก็เห็นในตัวอย่างเหมือนกันนะ เป็นฉากที่เหมือนงูมองไปที่นางเอก คือตัวนางเอกเนี่ยงูเนี่ยคุ้มครองช่วยเหลือจริง แต่เวลาที่นางเอกทำผิด ซึ่งก็หลายครั้งนะ นางเอกไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม เป็น ไม่ถึงกับมืดซะทีเดียวดินว่าเขาเทาๆอ่ะ ตัวนางเอกตัวเมขลาเนี่ย งูก็ออกมาเตือน บางครั้งก็เหมือนจะมาจัดการด้วยนะ อ่า ต้องไปรอดูอดินชอบตรงนี้ ชอบมุมมองตรงนี้ แล้วก็ตัวของงูเนี่ยเนี่ยนะเท่าที่ดูนะ รู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับงูจริงมากที่สุด ใกล้เคียงเพราะว่าบางบางบางช็อตเนี่ยดินรู้สึกว่าอ่ะมันก็ยังดูออกว่าเป็น ซี จี ซี จี แต่บางช็อตรู้สึกว่ามันเหมือนจนแบบเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ต้องบอกงี้เลยนะครับ ตอนเลื้อยตอนอะไรนะ แล้วก็ชอบตอนที่เนี่ยเนี่ยเลื้อยไปอยู่บนตัวของเมขลานะ ชอบฉากนี้มาก มีตอนที่เมขลาเหมือนเดินแบบอะแล้วก็มีเหมือนสร้อยเป็นงูอะ แล้วงูล่วงมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่างูไม่พอใจพระเอกหรือว่ารู้บางอย่างหรือเปล่านะ เออมันจะงูตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่างูในเรื่องนี้จะเป็นงูเห่านะ ดูจากลายด้านหลังแล้วเนี่ยเวลาแผ่แม่เบี้ยออกมาเป็นงูเห่านะครับคุณผู้ชม เนี่ยนี่คือสิ่งที่ดินชอบ แล้วก็ในภาพรวมทั้งสี่เวอร์ชันเท่าที่ดูเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของครอบครัวชนะชนพระเอกนะ ก็คือพี่เอสกันตกันตพงศ์นะครับ กับพี่รถเมย์คนึงนิดที่ว่าเขาก็มีครอบครัวมีลูกแล้ว แต่ว่าตัวของชนะชนเนี่ยอยากจะได้บ้านเรือนไทย แล้วก็ไปเจอที่บางปลาม้าสุพรรณบุรีนะ ก็มีคนแนะนำเดี๋ยวไปรอดูกัน ไปเจอกับเมขลาเกิด spark เกิดปิ๊งกันขึ้นมา อย่างที่บอกเมขลาไม่ธรรมดา เมขลาเนี่ยก็ รู้สึกชอบชนะชนด้วยเหมือนกัน อ่าหลายคนถามเรื่องเลิฟซีนเพราะว่าเมื่อปีห้าแปดเนี่ยมันก็มีเวอร์ชั่นพี่ชาคริตกับคุณอ้อม นะครับที่มีเลิฟซีนที่ดุเดือดเมื่อปีห้าแปด ทีนี้พอมาเป็นเวอร์ชั่นละครน่ะนี่รู้สึกว่าไอฉากเลิฟซีนมันจะมันจะ soft ลงมากมันคงไม่มีการเปลือย อ่าน่าจะ soft ลงเยอะๆเลยด้วยความที่เดี๋ยวต้องไปดู rate ว่าเขาจัด rate ยังไงแต่ถึงมีการจัด rate นี่ก็มั่นใจว่าจะไม่ไม่เหมือนเวอร์ชันภาพยนตร์ ไม่ไม่เลิฟซีนดุเดือดขนาดนั้นฉากที่อ่านในตัวอย่างในในสี่เวอร์ชันก็มี ฉากที่ว่าเมขลาขูดมะพร้าวมีตอนที่ชนะชนเข้าไปคลอเคลีย มันก็ยังรู้สึกว่ามันจะไม่ ไม่ peak ขนาดแบบภาพยนตร์แบบนั้นนะไม่ไม่ peak ถึงขั้นแบบจะต้องมีเปลือยอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คิดว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมที่ดูสี่เวอร์ชันแล้วชวนมาคุยกันหน่อยเพราะว่านี่เป็นการกลับมาในรอบสามสิบปีรอบที่แล้วนะครับเมื่อปีสามสี่ตอนนั้นดินสี่ขวบอยู่เลยอ่ะนี่ปีหกสี่นะครับซึ่งจริงๆแล้ว มีการบวงสรวงนะครับไปตั้งแต่ต้นปีหกสามนะสำหรับแม่เบี้ยเนี่ยนะครับเวอร์ชั่นของน้องนาวนะแล้วก็ พี เอส กันตพงศ์นะครับบวงสรวงกันไปตั้งแต่ต้นปีต้นมกราคมปีหกสามนี่หกสี่นะครับ ครึ่งปีหลังและเราเพิ่งจะได้ดูกันนะคุณผู้ชมด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนะครับก็มีพี่เอ ศุภชัยเป็นผู้จัดซึ่งก็โอ้ช่วงนี้โปรโมทรัวๆเลยนะคุณผู้ชม ช่วงที่ก่อนที่จะมีบวงสรวงเนี่ยคุณผู้ชมมันมีเรื่องที่ขอเล่าย้อนไปนะ งู งู น้องนาวเป็นเมขลาเราก็ต้องมีการเล่นที่มีงูเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ปะ งูเข้าบ้านน้องนาวครับคุณผู้ชมเนี่ยอ่ะดูคลิป
โอ้
ใหญ่ ไหนอ่ะ
อ๋อมันคล้ายเห่าครับแต่ว่ามันเป็น
มันจะลายๆคล้ายๆงูเห่า ถ้ามันมืดๆอะเราไม่เห็น ตาผมไม่ดีไง
เนี่ยเข้าไปในบ้านนะครับก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับสุดท้ายก็จับออกไปได้นะน้องนาวก็ได้มีการโพสต์คลิปนี้ไว้ตั้งแต่ช่วงนั้นน่ะเอองูเข้าบ้านนางเอกแม่เบี้ยนะครับเนี่ย <laughs> ดูดูเข้ากับสถานการณ์ช่วงนั้นนะที่มีการบวงสรวงเพราะฉะนั้นนี้เดี๋ยวรอติดตามไปด้วยกันแต่ดินรู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามจริงๆครับและอย่างที่ดินบอกช่วงต้นว่าดินจะมีคำถามมาถามคุณผู้ชมบอกก่อนว่านี้เป็นช่วงใหม่ที่เปิดขึ้นมานะครับคือขอใช้ชื่อช่วงว่าละครไทยไปเลยนะครับเนื่องจากว่าอ่ามันมันเดี๋ยวมันก็จะ คือละครที่มีความเป็นไทยๆมีกลิ่นอายของความเป็นไทยๆพีเรียดย้อนยุคอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็นละครพื้นบ้านละครจากจักรวงไปเลยเราก็ไปอยู่ช่วงนั้นกันนี่เราจะแยกกันชัดเจนแล้วนะคุณผู้ชมทีนี้คำถามที่จะถามคือเราพบกันในช่วงนี้เนี่ยหนึ่งทุ่มตรงใช่ไหมจะถามคุณผู้ชมว่า อยากให้ดินลงคลิปช่วงเวลาไหนพิมพ์มาบอกมาเสนอแนะได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีใครบอกหรือไงดินจะลงประมาณทุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราติดตามไปด้วยกันนะครับแม่เบี้ยช่อง เจ็ดHD กด สามสิบห้า นะครับซึ่งก็จะเริ่มตอนแรกวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะครับทุกวันจันทร์อังคารรอติดตามไปด้วยกันนะครับ สองทุ่มครึ่งแล้วก็จะมีช่วงละครไทยนี่แหละที่มาพูดคุยมาวิเคราะห์และนำเสนอในแง่มุมต่างๆนะครับติดตามไปด้วยกันแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะไปดูสี่เวอร์ชันแล้วมาแลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปนี้วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ